ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ทั้งเราช่องและเพจหมาแกะหนังขอมารีวิวแบบอัดสดๆของเรื่อง A Shop for Killers นะครับ ก็เป็นซีรีส์เกาหลีแนวแอคชั่นดราม่า จากทาง Disney Plus Hotstar Thailand นะครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับผมไม่ได้ดูตัวอย่างก่อนดูเลยนะ แต่เห็นมีคนบอกดีดีดีก็เลยแบบเฮ้ย8 ตอนด้วยไม่ยาวด้วยเลยตัดสินใจ ลุยดูเลยครับ ก็เรื่องราวของ A Shop for Killers เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของ ลุงและหลานคนหนึ่ง ที่ไม่ถูกกันเท่าไหร่ แต่ว่า อยู่มาวันหนึ่งได้รับเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับลุง ก็เลยทำให้หลานสาวคนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องพบกับ สิ่งบางอย่างที่ จะทำให้เธอ มอง ลุงของเธอไม่เหมือนเดิมครับ ก็พล็อตเรื่องก็ ประมาณนี้นะ ถ้าสมมุติให้พูดคร่าวๆ ก็หลังดูจบ 8 ตอนเนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกว่าเฮ้ย คือ พอเราไม่ได้รู้อะไร เราไม่ได้ดูตัวอย่างอะไร เราก็ไม่รู้อะไรเลยอะ แล้วพอเราไม่รู้อะไรเลย แล้วหลังดูจบอะคือตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้ว่าแบบเฮ้ยตัวหนังมันจะเล่าแบบย้อนกลับนึกออกไหมมันจะเล่าแบบฉาก flashback เยอะๆ แต่พอดูเข้าเอาจริงๆอะ มันเป็น flashback ที่ จริงๆแล้วอะ มันทำออกมาได้ดี นะ แต่ว่า มันเน้นไปที่การย้อนอดีตค่อนข้างเยอะทำให้บางจุดก็รู้สึกแบบเฮ้ยง่วงๆเหนื่อยๆอยู่บ้างครับ คือถ้าสมมติให้พูด โดยรวมอะสำหรับผมผมรู้สึกว่า ก็ชอบนะ คือมันอาจจะไม่ได้แบบ perfect แบบ 100% คือผมรู้สึกว่ามันปูทางไว้ภาคต่อพอสมควร แต่ว่าคือ เรื่องเนี้ย จริงๆแล้วอะถ้ามองโดยรวมอะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เล่า ในสถานที่หนึ่ง จะเรียกประมาณนี้ได้ไหมสถานที่เดียวโลเดียว location เดียวอะ แต่ว่ามันจะมาพร้อมแบบฉาก flashback ที่ค่อยๆเนื้อเรื่อง หยอดสิ่งที่คนดูอยากจะรู้ หยอดความ น่าสนใจของตัวเนื้อหาออกมารู้สึกว่าเป็นการเล่าที่ ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะที่แบบ เล่าอยู่ใน location เดียวแล้วค่อยๆ ปูทางด้วยการย้อนกลับไปเล่า แล้วก็ย้อนกลับไปเล่า แล้วก็ย้อนกลับไปเล่า คือผมเข้าใจว่าแบบบางคนอาจจะดูแล้วแบบเฮ้ยตังหงิดตังหงิด แต่สำหรับผมคือไม่ได้ตังหงิดเลยนะกับการเล่าแบบนี้ เอาข้อเสียกันแล้วกันครับ ข้อเสียของ ซีรีส์เรื่องนี้คืออย่างที่ผมบอกผมรู้สึกว่า มันจะมีความแบบ ดู cheap cheap ไปในบางฉากนะ ในช่วงตอนที่ตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีบางฉากที่ผมรู้สึกว่า คือเข้าใจในไอเดียที่ใส่มานะ แต่ว่ามันก็ ถูกลดทอนลงด้วย เอฟเฟกต์ที่แบบเหมือนกับทุนไปไม่ถึงอะ น่าจะพอเข้าใจนะว่าเรื่องทุนน่ะ ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติได้ทุนมามากกว่านี้ ผมรู้สึกว่าจะทำฉากเหล่านั้นน่ะ ฉากที่ดู high budget หรือว่าต้องใช้ทุนพอสมควรเนี่ยออกมาได้ดีครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าบางส่วนพอมาเน้นแบบฉากย้อนอดีตเยอะอะ ยอมรับว่ามีเหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่านี่เป็นซีรีส์แบบแนวเข้มข้นด้วย แล้วก็ต้องใช้เวลาประติดประต่อ แล้วก็มันอาจจะทำให้เนื้อเรื่องในช่วง ยุคปัจจุบันเนี่ยมันเดินช้าลงไปด้วยครับ คือเอาเข้าจริงๆอ่ะเนื้อเรื่องปัจจุบันคือ เข้าใจว่าเป็นแกนหลักนะ แต่ว่า บางตอนส่วนใหญ่อ่ะจะเอนไปที่การเล่า part อดีตซะมากกว่าครับ ก็ข้อเสียจริงๆก็ไม่ได้เยอะมากนะ ก็อย่างที่ผมบอก คือบาง มันก็ดูกักๆไปซีซั่น2มากเกินไปนิดนึง แล้วก็ทุนเหมือนบางฉากก็ไปไม่ถึง แล้วก็ น่าจะประมาณนี้ถ้าสมมติให้คิดข้อเสีย ตามมาที่ข้อดีกันบ้างครับ ข้อดีของซีรีส์เรื่องนี้คือปกติหนังเกาหลีเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องแบบฉากแอคชั่น เรื่องนี้ทำออกมาได้แบบดีใช้ได้เลยนะ คิวบู๊ถือว่าแบบ ดุเดือดมาก แล้วก็มุมกล้องเนี่ยก็ถือว่าแบบดูว่าไม่เวียนหัวอะไร แล้วก็สำคัญที่สุดเลยคือ part ดราม่าผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำออกมาได้ smooth แล้วแบบลงตัวมากๆ โดยแบบเฮ้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบ เขาจะกล้าเล่าแบบขนาดนี้ด้วยการเล่าย้อนกลับ ทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยโอ้โหพอเล่าย้อนกลับ คนดูจะอินเหรอ คือตอนแรกที่เปิดมาครับ มันอาจจะยังไม่เป็นการเล่าย้อนกลับมากนะ แต่พอเราดูไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะชัดเจนขึ้นว่าเรากำลังเล่าแบบย้อนกลับ ย้อนกลับไปจุดนี้ ย้อนกลับไปจุดนี้หลายๆช่วงครับ ก็เลยอาจจะทำให้แบบบางคนดูเบื่อไปบ้าง แต่สำหรับผมไม่ได้เบื่อนะ คือมันเล่าออกมาได้น่าสนใจใช้ได้ เสนอคอนเซปต์ออกมาได้ดี แม้จะมีตัวละครน่ารำคาญอยู่บ้างนะ อันนี้คือเข้าใจปล่อยผ่านได้อยู่ แต่ว่าสิ่งที่ ผมรู้สึกว่า เป็นตัวชูโรงเลยคือนักแสดงเนี่ยออกตัวก่อนเลยนะ ไม่คุ้นหน้านักแสดงสักคนเลยอ่ะเพราะว่าอาจจะเป็นซีรีส์ เรื่องใหม่จากทาง Disney Plus ด้วยเพราะปกติผมจะไปกองอยู่ Netflix ถ้าสมมติเป็นซีรีส์เกาหลีนะนักแสดงทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองออกมาได้ดีใช้ได้เลยครับ สิ่งที่ ถ้าสมมติจะชมอีกอย่างหนึ่งเลยคือ การเล่าเรื่องครับคือการเล่าเรื่องเป็นการเล่าเรื่องที่ท้าทายมากนะ ด้วยการที่เน้นฉาก flashback เยอะๆคือปกติคนเน้นฉาก flashback เยอะๆคือแบบโอ้ มันคงไม่น่ารอดแล้วล่ะคุณมาเปิดประเด็นในช่วงที่ตัวเรื่องอ่ะมันกำลังจะถึงจุดที่ peak หรือว่าจุดที่เดือดเริ่มที่จะเดือดขึ้นมาแล้วอ่ะ แต่ว่าคุณตัดไปแบบนี้มันเสี่ยงนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาเล่าออกมาให้มีความหมายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบ ตัดไปเดี๋ยวก็ตัดไปเดี๋ยวก็ตัดไปจน พร่ำเพรื่อ ก็ ถ้าสรุปแล้ว A Shop for Killers เนี่ย เป็นซีรีส์เกาหลียาว 8 ตอนที่สำหรับผมถือว่าโอเคนะ ผมรู้สึกว่าเป็น case study ที่ดีมากสำหรับ ถ้าใครแบบมีไอเดียเกี่ยวกับการทำ หนังสั้นหรือว่าหนังเกี่ยวกับ location เดียว คือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เหมือนเขาถ่ายไอตัวฉากที่ อยู่ location เนี้ยเป็นตัว pilot ไปให้ผู้สร้างดู แล้วก็ให้ผู้สร้างคิดต่อว่าแบบเอ้ยจะเล่าต่อยังไง คือแล้วพอดูเข้าจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าไอเดียดีนะไอเดียใช้ได้เลย แต่เสียดายแค่แบบมันอาจจะดูกักๆไปซีซั่น2มากไปนิดนึง แล้วก็บางช่วงก็รู้สึกแบบ อาจจะเบื่อๆไปด้วยการที่มันเล่า flashback เยอะ ก็ A Shop for Killers ท้ายแล้ววันนี้ทาง Disney Plus Hotstar นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ